สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับนี่คือพระที่อาจารย์จะนำมาเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ สมเด็จนะครับวัดเกศไชโยเจ็ดชั้นนิยมนะครับสภาพเดิมๆนะพี่น้องครับสภาพเดิมๆนี่ครับปีกกว้างนะครับปีกกว้าง นี่ครับด้านหลังก็ปรากฏลายนิ้วมือลางๆนะครับ โอ้โหเดิมจริงๆองค์นี้ครับผิวพรรณ ต้องบอกว่า สวยสุดๆนะพี่น้องที่เคารพ ใครศึกษาก็จะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์นันพูดเลยนี่ฮะ มาดูพุทธศิลป์ครับพุทธศิลป์ของพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนั้นก็จะเป็น ลักษณะนะครับ ถ้าเป็นกรอบกระจกนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น ถ้าเราวาดอย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะชายธงน้อยๆนะครับเป็นลักษณะชายธง นะครับ แล้วเอกลักษณ์อีกอย่างนะครับข้างล่างจะมีเส้นขีดเห็นไหมครับนี่เป็นจุดสำคัญเลยจุดสำคัญเลยที่ เซียนใหญ่หลายๆคนใช้ดูนะครับเส้นขีดนี้ นี่ครับนี่นะพลิกมาปุ๊บเห็นไหมครับจะมีเส้นขีด นี่พลิกปั๊บขึ้นมามีเส้นขีดนะครับ ตรงฐานชั้นล่างจะมีเส้นเชื่อมนะครับเชื่อมมาถึงเส้นซุ้มเห็นไหมครับสองด้านเลย นะครับ ลักษณะฐานเนี่ย เป็นชั้นคมชัดนะพี่น้องครับ บริเวณนี้มีเนื้อเกินนะครับมีเนื้อเกินนะฮะ ลักษณะของ ศีรษะเส้นซุ้มเกตนะครับใบหูนะครับเป็นลักษณะใบสีนี่ฮะมีเส้นคอ นี่ครับ หน้าอกเหมือนซี่ฟันนะพี่น้องนี่ครับลักษณะการวางแขนเหมือนแก้วไวน์นี่ครับ สวยงามมากผิวองค์นี้เดิมๆเราเห็นว่ามีรอยเหนอะเห็นไหมครับมีลักษณะรอยเหนอะ นี่ครับผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้นะครับเป็นผิวลักษณะ ที่มี ผิวชั้นนอกจะมีเคลือบบางๆครับเห็นไหมครับนี่ครับ สวยมากๆนี่พระสภาพแบบนี้ โอ้ต้องพลิกเป็นดินหาเนาะพี่น้องที่เคารพนี่ครับสวยมาก ปีกกว้างนะองค์นี้ไม่ตัดปีกนี่ครับนี่ครับ นี่ปีกกว้าง สวยงามมากครับผมเจ็ดชั้นนิยมนะฮะ นี่ฮะ ไม่ตัดปีกนะครับนี่ฮะสวยงามจริงๆทุกมุมเลยนะฮะให้เห็นทุกมุมเลย นี่ครับ สวยมาก ด้านหลังจะปรากฏลายนิ้วมือลางๆเห็นไหมครับลายนิ้วมือ นี่ครับ สวยมากๆพื้นผิวเดิมทุกประการเลยนะครับ นี่ โอ้โห เห็นแล้วละลายหัวใจนะ นี่ครับ ใครชอบใครศรัทธาใครอยากได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ นะสมบัติผัดกันชมนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะพี่น้องที่เคารพครับ